What's the word? New construction options. Building. Construction complete. Building. New construction options. Construction complete. Building. Training. New construction options. Unit ready. Unit ready. Construction complete. Ah, you did it. Unit lost. Unit ready. ready. Time. Unit lost. Unit ready. Structure Garrison. Oh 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 oh. Unit ready. Construction complete. Jepenela. Structure Garrison. New construction options. Building. Training. Ready. Unit ready. Oh okay, man, maybe care. Cancel. Training. Unit. ready. f <med> lah. Hey, yeah, well, we'll Unit ready. Uh, pump, we'll now. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Building. New rally point established. Yes, sir. Out. New rally. Unit ready. Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready! Long hài câu kết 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 câu ก็เขาก็แก้ด้วยกันออกกันนี่ไงออกป้อมปืนเสร็จเอาแจมมานั่งข้างป้อมปืนเนี่ยแล้วทำไมอ่ะแล้วมันจะทำไหมชิบหายชิบหายช้า่แล้วทำทำไมอ่ะแล้วมันมันทำไมอ่ะกอทีนี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วมั้งและแก้ได้คืออะไรมันยิงมันยิงตึกเราได้อ่ะใช่แล้วมันตึกเราไม่ยิงมันอ่ะก็ยิงป้อมปืนอยู่ไง เหนื่อยไหมพี่บอสพอสมงคนไม่เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยหรอกมันปวดสมองไงแบโปทั้งนั้นเลยแต่ละคนค<ณ>มีคนเนียนโป่ได้แบบไม่รู้เราต่เอออ่ไปครับไม่ใช่นรอกมันเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่มันมันคิดได้อ่ะอคือ<ณ>คน<ณ>มันคิดได้ไแต่บางคนมันคิดไม่เป็น คือประมาณว่ามีมี่โมดอะไรล่มวดพี่หมวดอะไรล่ะผมที่โาะปากฝากคืนเลยเนี่ย่ได้เปิดแมพเนี่ยนี่ถ้าไม่พูดนี่ผมฝากคืนไปแล้วเนี่ยไนี่รู้ว่าเป็นพี่เราจะไม่ทำท่านเป่าน่ารัก

Construction complete. Building. Unit lost. Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready. Construction. Reading We'll hey, we'll the the Structure garrison. unit ready position data Structure garrison, Prism sensor stable, new coordinates processed. Ready to soar. Construction complete. Unit ready. Unit launch. Hey, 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 hey. Good good. In order Building. Panels charged. Unit ready. Reinforcements ready. ready. Construction complete. Construction complete. โอ้เือนไม่คุ้มเลยใครส่งทีล้ไปละพี่แมวแมวจากพี่แมวหรอน้องพี่สมอน เอาไอ้เฮียไม่แตกกวะเสียชื่อทิพายเลยเฮียพอเลยี่ล็อบไม่ได้เรื่องแล้วสต๊อปสตอป

ไอ้เขียววะเล่นวาร์เทรดไอ้เขียววะรถแรกสีมอร์ไปนู่นเะตัวเองไงนะไอ้เห็นพูอะตู้ติดโอ้โหสีแดงมาสร้างงี้บ้านผมไม่สวยเลยไหนวะเบี้ยวเลยรถถังเบี้ยวเลยเห็นไหมขายสร้างใหม่ได้ไหมตรงนั้นอะสร้างให้มันตรงๆกันอะเวรกรรม ก็ไม่ขายจริงนี่ไม่ได้ยังไงวะท่านที่อยู่ก็ได้วะก็มันจะต้องลำบากขนาดนั้นนะหูยหยอกๆแม่งขายจริงนี่มันไม่เหมือนไม่ตรงกับที่จบวิศวกรมาเฮ้ยดีไหมเอาเอาไอ้เอาไอ้ทหารนั่งางงไปด้วยทหารเนี่ยคอนตะคริปเนี่ยว่ามันมันขายทีงได้ออกมาสี่ตัวเลยเว้ย ก็ซื้อรถก็ถังขายจะได้คนเยอะคุ้มกว่าเออจะได้ไม่ต้องสร้างคนให้ดังใช่จะคุ้มกว่านะเออผมก็ว่าอย่างนงี้ยเลยมาแล้วว่ามาแลกวว่ายิงเฮีอยอะไรให้ยิงไอ้นี่ไปยิงไอ้นู่น เอยิงนู่นยิงไ่เอยิงไอ้นั่นยิงไอ้จะเป็เทียอยู่แล้วนะให้ยิงแลกมันมียูริเฮ้ยเฮมันมาแล้วเนี่ยก็มันปิดยูริไลมันปิดยูริมันปิดยูริปิดกระปูดเป็นนิยายมันมองไม่เห็นมือแฮ่มันมีอะไรไหม นั่นแหลมันมองไม่เห็นนั่นแหละประเด็นเอาเอาือยิงไอ้ประเทศไปเนี่ยเข้าแม่งมาเออไปด้วยหมดหมดไปโอ้เฮียประเทศมาเป็นล้านเลยโอ้ต้นไม้เลยไม่เอาแล้วกลับแล้ว เอาไหมเอาอยู่ไหมอยู่ติดแต่รถติดเดรนี่พี่หมวดผมเม่งไงยอดมันสวนมาที่บ้านไรเพล่ฮอร์ฮอๆสีแดงจัดการนะจัดการอะไรเพี่ เออเออแป๊บนึงมันไอ้นี่อยู่ผมดูทางนี้อ่ะนทางโซนแปดทางไงมันงงไงเออรถเอา,ารถกลับมาได้พี่รถรถกลับมาได้ <c oughs> <im itation> เโโฮ้ยโอ้โหเฮียเอ้อย,ย,ยอะไรกัีนึกว่ามันไปแล้วแม่งหวน <im itation> เอาเรือเรืออาไม่มีแล้วนี่หว่าเรือกำลังจะมี เฮ้ยซ่อมไม่ไปเตาปฏิกรณ์นี่ยัพูอะมอไม่หมดแล้วนะนี่ดวงเรียนนะเนาะโอ้ยแย่หมดแล้วเว้ย รแรงหมดอย่ามาเก็บเป็นรถแรงไปขายนี่หมดหมดไม่มีอะไรโอ้มาเล่งขันเลยเล่งแต่อะไรปี่าได้แต่ปีชื่นปีเขียวได้แต่ฟอเทสต่ต้นไม้

ทำไมเขาปิดูเลกลังเไม่มันเลยอืมสีฟ้าเนี่มันลุกสีแดใครอะก่องหลังบ้านที่ซื้อมาต้องบอก อ้าวฝรั่งเลยมีแน่วเไรตอนเนี้ยตอนนี้เราเป็นโซเวียตกันหมดเลยเหรอไม่อะไรอย่างไรไปด้วยชั้มีแต่ชอบแฟนซานอะไรนะขาเราบอกให้เขบไล้ไปด้วย ได้ผมกำลังทำเพลงอยู่แป๊บน,นึงเว้ยเ<ม>ลสีชมพูแฝงเขาเลยแน่นมากเลยเลสีชมพูอย่างเยอะแฝงเขาหมดแตกหมดเลยไม่เป็นไรหลับอยู่ไปก็เท่านั้น่ะไม่มีแล้วเลสีน้ำเงินนี่เขาอะไรเนี่ยตั้งเขตอ่ะแสดง,งออกขนาดนั้นเลยอ่ะกล่องเราแม่สีเงินอะเต็มเลยโอ้แม่แดงออกขนาดนั้นเลยลวเว้ยติดกั้นเลย ตอนเล่นผมนึกว่าพี่หมวดด้วยผมกัดจะแกล้งเล่นยั Stand ่ไไอ้ยาไปทล้มอ้าวสีแดงพี่นิวนี่ว่าแบงหรว่ามิดนึงก็เอา unit i unit s u p t r u o m e r m a d e d building Yes, sir! Construction complete. Out. Unit ready. <laughs> Dioptic manifold clear. Compensating for terrain flux. <laughs> <laughs> Let's take a wing. Unit wing. ready. <laughs> <you're> <laughs> ไอ้เราจะเก็บกล่องรวมกลุ่มแล้วก็ต้องรีบเก็บแลมรวมกลุ่มไม่ได้เดี๋ยวหายต้องแบบวิ่งไปเล่นแม่งเก็บอ่ะคันเดียวกูก็เก็บอ่ะพี <c oughs> ่ต้งองทำเหมือนผมนี่ต้องทำเหมือนผมนี่ชัดเจนเดีก็นาน้าเขตอ่ะแเว้ Unit ready. Unit promoted. Construction complete. Building. Our ally is under attack. Unit ready. Construction complete. All fired up. Got a glow. Unit ready. มีทันยาด้วยหมดวิ่งพุกพลาดได้แค่สามบ้างบ้างเองเพิยังเลยหาอีกเราจะร้องเพลงชาติให้ใครฟังนะครับ เฮ้ยมีทำลายรั้วด้วยเว้ยสร้างรั้วทำรั้วทำลายด้วยเว้ยทำลายรั้วสร้างรั้วจะกั้นเฮ้ยเอารถถังอุดก็ได้ไ่มเก็บไม่ได้ของมือเดือยเก็บไม่ได้

เฮ้ยไอรถช็อตมันเข้ามาได้ไงวะยิงว่าโดนยิงไอ้นั้นเปล่ามีรอยรั่วอยู่สองจุดรั่วที่จมสึกกันเลยอุดไวเอาเอกไม่ได้เลยต้องเก็บไม่ได้อะเธอลงอุดไว้ ้นี่เราต้องทำอะไรต่อกันน่ะบุกมันเองไม่เห็นทำไปบุกไเลยเนี่จะบุกละไปเดเบื่อแล้วเนี่ยเบื่อแล้ววะเบื่อแล้วก็บุกอ่ะอ Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Unit, promoted. Unit lost. Unit promoted. Good job. Peace and sound. Unit lost. Unit ready. Do not do not. Unit promoted. I'm <ienda> <Uniited> <Topicamania>. getting <oder>? <re detalhes> <Stankad> <island> รถเทียต้องมาไงนี่ขโมยละมาด้วยไม่ได้หลุดด้วยเคลียรจะไม่ได้ยศเออที่นี่รักเก็บบ้านท็อปตั้งเยอะไม่ได้ยดไม่ได้ยังเลยเก็บ <c oughs> อนนเออยังหวาเขาจุดละมุน,น,น,นไปเนี่ยเข้ามาได้ไงเพราะอุตส่าหมีกำแพงโอ้ยนี่บานเลยเนี่ยโโลเลยมาปลุกแล้วนะชาร์จแต่มาละโอ้นนอนนแอนนต่แตกเล้วตกล่ะ วิ่งผ่านแบบทะลุทะลวงไงตู้พลังงานโอ้ยพี่ตกใจหมดกูตรงหน้าเลยขึ้นตรงหน้าพอดีขึ้นในใจก็ซุ่มเลยนะใช่ภาพในหัวนี่ขึ้นมาเลยเมื่อกี้หายหมดแน่กูึ้นคือรถไม่ทันหรอกเพื่อนยิงเลยครับไปยิงเลยนี่ รู้จักครับ PPS น่า